นี้ครับ
ค่ะ
วันนี้อาจารย์มาอัปเดตเรื่องของการติดกล้องวงจรปิด แล้วก็ การติดพัดลม ก็คือในเรื่องของส่วนเรื่องของเงินที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมกันบริจาคมา อาจารย์ก็นำมาเป็น ติดกล้องให้โรงเรียน สิบสอง ตัว แล้วก็พัดลมอีก สิบสอง ตัว เพราะว่าอาจารย์ตอนนั้นทีแรกว่าจะติดแค่ หก ตัว แล้วพอดีว่า หก ตัวนั้นมันไม่พอเพราะโรงเรียนก็กว้าง แล้วทีนี้ความปลอดภัยมันน้อย ให้แก่นักเรียนเพราะทุกวันนี้มันมันมิจฉาชีพก็เยอะ
มีมีข่าวออกมาเรื่อยๆเนาะอาจารย์
แล้วมีออกข่าวเรื่อยๆอาจารย์ก็กลัว แล้วก็โรงเรียนนี้ก็เคยเป็นโรงเรียนที่อาจารย์เคยอาศัยอยู่ แล้วก็ แล้วก็ได้เดินสำรวจดูว่า พัดลมก็ไม่มี เดี๋ยวอาจารย์จะให้ไปดูในทำไมถึงอาจารย์ได้บริจาคพัดลม
ค่ะ
ตัดสินใจบริจาคพัดลม แล้วก็ เราก็จะไปดูด้วยกันเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเนาะนะครับ
อาจารย์ยังเรียนอยู่นะนี่
ค่ะ
ยังเป็นไม้พัดลม
ก็มา มาดูว่า
ที่ได้ถวายให้กับทางโรงเรียน
ไอ้ตรงเนี้ยจะมีเงิน
ค่ะค่ะ
มีเงินใช่
เป็นตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กค่ะ
เด็กๆว่า เวลาพวกเงินพวกอะไรมันตกมันจะอยู่ในซอกนี้ใต้บันได
ค่ะ
โอ้
อาจารย์จะชอบดูมันจะขึ้นมา นี่ตั้งแต่สมัยอาจารย์เห็นไหม
ห้องนี้ที่อาจารย์เรียนนะ
พัดลมไม่มี
โอ้พัดลมไม่มี
คะ
ค่ะ
พัดลมเสียหมดเลยทุกตัว
ห้องนี้นะคะที่อาจารย์เรียนนะคะ
นี่ตรงนี้ก็เสีย
ท่านผู้ชม
อันนี้เป็นป หก
ชั้นปหก
ใช่ชั้นปหก
โอ้พัดลมเสียหมดครับดูพัดลม
พัดลมเสียหมดทุกตัว
รุ่นอะไรก็ไม่รู้น้องพัดลมเก่าครับ
ใช่
พัดลมก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
จะเป็นแบบนี้ พัดลม ที่อาจารย์โอ้พัดลมเสีย ทีนี้คุณครูท่านก็บอกว่ามันร้อน แล้วเวลานักเรียนเขานั่งเนี่ยเขาก็ไม่อยากมานั่งหน้าพัดลมไอ้ตัวนี้
อ๋อ
เพราะว่าพัดลมตัวนี้เวลามันติดปุ๊บ
ดัง
กระดาษมันก็ปลิว
มันพัดพัดสมุดดินสอไปหมดเนาะ
อ่าใช่ เขาก็จะเลือกนั่งตรงนู้นแล้วก็อาจารย์ก็เลยเปลี่ยนให้มาดูห้องนี้
ดูนะโอ้ยังพัดลมโบราณ
อ่าพัดลมนี้ตั้งแต่สมัยอาจารย์เรียน ตั้งแต่อาจารย์เรียนนี่จนถึงป หก เลยแล้วนี่
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถึงจำได้หมดแล้วพัดลมจะมีแต่พัดลมตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้เลย อ๋อ
ใหญ่
พัดลมตัวนี้ก็ถ้าเราเปิดปุ๊บ หนังสือกระดาษทั้งปลิวหมด ใช้ไม่ได้แต่ห้องนี้จะมีพัดลมตั้งอยู่ประมาณหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเล็ก
ตัวเดียวใช่เนี่ยตัวเดียว เนี่ยตัวเดียว อยู่กันได้ยังไงช่วงอากาศร้อนอยู่กันไม่ได้แน่นอน
โรงเรียนสมัยโบราณเป็นไม้นะคะ สมัยเป็นไม้อยู่เลยนะคะท่านผู้ชมคะ
ครูก็บอกว่ามันหมุนได้ตัวเดียว มันก็จะหมุนนี่แต่ตัวนี้เสียแล้วตัวนี้
ครับ
ก็จะหมุนในตัวนี้ก็จะพังแล้วเพราะว่าตัวนี้พังเห็นไหม ที่เปิดไม่มีอาจารย์ก็เลยบริจาคให้สองตัวเลย
ตัวนี้สองตัวเลย
ตัวนี้ก็ต้องเอาออก เปลี่ยนใส่ใหม่ แล้วก็
ทั้งกล้องด้วย
ทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็ทั้งพัดลม ทั้ง ทั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็พัดลมเหมาให้เขาติดหมดเลย
จะเสร็จภายในสองวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์
สอง
ไหน
โอ้นั่งลงกลาง
วัน
อ๋อสมัยก่อน
แบบนี้เลย
สมัยก่อน
อาจารย์
นั่งบนราวเลยเนาะ
ตอนเป็นเด็กตอนเป็นเด็กอาจารย์ใช้
ใช่ใช่ตอนสมัยก่อนอาจารย์ก็จะเอาตูดนั่งตรงนี้แล้วก็ลูดลงมา
ค่ะ อ้าว
สมพรเหมือนกัน
เอาตูดนั่งแล้วก็ลูดลง
ไม่ แต่ทุกวันนี้พุงมันใหญ่
อ๋อ
ทำก็ได้แล้วตอนนี้ติดพัดลมนะครับ
กลมไม่ได้
มันพัดลมหมดอ่ะ
ช่างอยู่นี่ครับกำลังเริ่มจะติด
นี่พัดลมนะคะเนี่ยเอามาแล้วนะคะนี่
ลมเวลาเราติดมาตัวนี้ก็จะต่ำลงหน่อยเห็นไหม
เริ่มติดให้
ถ้าเกิดว่าพัดลม
พัดลมมา
ภายในวันนี้
อยู่ตรงนั้นมัน
พัดลมเนาะ
นะคะ
อันตรายต่อเด็กนักเรียน
เริ่ม
พัดลม
มากเพราะว่าอันตรายมากนะอันตรายกับเด็กนักเรียนมาก
เสา ค่ะ
ก็คือมอบพัดลมให้โรงเรียนเลย ทั้งหมดจะตกตัวละพันกว่าบาท
อ๋อ
พันกว่าบาทพัดลมเนี้ย
คือพัดลมที่อาจารย์มา
สองตัวนะ
สิบสองตัว แล้วก็กล้องวงจรปิดก็ปรับกล้องวงจรปิดนี่ก็สิบสองตัวประมาณ ก็ประมาณเกือบสามหมื่น อ่าติดตั้งเนาะนี่เป็นช่างรับงานคนนี้ก็จะเป็นเข้ามาติดต่อรับงานจากอาจารย์
ครับ
ที่ติดต่อในเรื่องของการติดตั้งพัดลมในเรื่อง
กล้องนี่นะครับ
ลองอีก
กล้องกล้องน่าจะทันสิบสองตัวแล้วก็พัดลมสิบสองตัวน่าทันทันครับ
ค่ะ
ทางทำกี่คนสอง
สองคนครับ
สองคนก็คือข้างหน้าสองจุดจุดทางเข้าโรงเรียนสองคนอย่างอย่างละตัวแล้วก็
อ่า นี่อันเก่าใช่ไหมครับดวนเก่า
สมัยโบราณเลยนี่
ค่ะ
เป็นตัวนี้อาจารย์ ตัวโบราณอ๋อ
หน้าต่างโบราณ
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนโบราณใช่
หน้าต่างโบราณ
หน้าต่างโบราณ
ตั้งแต่อาจารย์เรียนข้างหลังเนี่ยเคยเป็นบ้านก็ต้องติดกล้องนะเพราะฉะนั้นไม่ได้ทุกวันนี้อันตรายมากออกข่าวกันมาเรื่อยเลยไอ้เรื่อง
อันนี้บ้านพักครู
อันนี้ห้องนี้เป็นห้องสมุดหรือห้อง
แปดสี่สองนี่นะอาจารย์ให้การบ้านไปอันนี้คือเน้นนะ
ค่ะ
อย่าลืมส่งการบ้านวันที่สิบหกนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ เน้นด้วยนะ เน้นรองแล้วก็ตัวนี้เน้นหนักเลย สี่สองศูนย์สี่นี่เน้นหนักเลยสองตัวนี้แล้วก็ตัวรองจะเป็นชุดเน้นล่างนะ
จ้ะ
อย่าลืมนะอันนี้อย่าลืมส่งการบ้านอาจารย์วันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ด อันนี้อาจารย์ให้การบ้านไปแล้วก็จะลืมมาส่งการบ้านให้คุณครูนะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่า คุณครูไม่มีอะไรจะให้ก็ให้นี้
ให้
ถ้าเกิดว่าใครทำการบ้านสำเร็จครบแล้วนะสำเร็จนะ
จ้ะ
ก็ เอาการบ้านมาส่ง อาจารย์พร้อมใบเทาๆสักปึ้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะอาการบ้านอาจารย์แต่ในส่วนตัวที่อาจารย์ชอบมากคือนี่แหละเนี่ยตัวนี้แหละ ชอบมากการบ้านชุดนี้นะ
สี่สี่สองอาจารย์
การบ้านขนมไทยของอาจารย์แซม
อืม
แล้วก็มีนี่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 นะไม่เยอะนะ
จ้ะ
ค่ะ
มีนี่ตรงๆชุดตรงๆก็คือแปดสี่สอง เก้าสี่สอง แปดศูนย์สี่อันนี้คือตรงๆเลย นะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
อืม
อาจารย์ต้องถือไม้เรียวมานะคะท่านผู้ชม
อืมเพราะว่านักเรียนบางคนดื้อเพราะอะไรเพราะ
ไม่ยอมทำกัน
ไม่ยอมทำการบ้าน
ให้ไปแล้ว
เหมือน เหมือนรอบที่แล้วนี่ให้ไป ไปทำการบ้านผิด
ค่ะ
ไปทำ เก้าศูนย์
ค่ะ
ก็โดนไม้เรียวฟาดไปทีหนึ่ง
คืออาจารย์ให้การบ้านศูนย์เก้าเนาะค่ะ
ก็ ใช่แต่ไปทำเก้าศูนย์
ทำผิดค่ะทำผิด
ค่ะ
อ่าก็โดนไม้เรียวไปแล้วโดนตีไป
ทำผิด
จะไม่มีมาทีหลังอีกใช่ไหมมีแต่วันนี้ใช่ไหม
แล้ว อ่ามีแต่วันนี้เท่านั้นอ่าดูนะ นี่ อาจารย์แซมเนาะ
ที่อาจารย์มา
คุณครูแซมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ววันนี้
ค่ะ
จ้ะ
<laughs> เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งคุณครูนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทุกอย่างให้หมดแล้ววันนี้
ค่ะ
<laughs> จะเอาให้เป็นอะไรสับเปลือหรืออะไรอีก จะเป็นให้ อ่า